พร้อมไหมยังทุกคนพร้อมแล้วลุยโอ้ดีนะ
อ่ะ เอาดีๆ
เอาดีนะเพื่อน
ผมเอาดีตลอดอะ
เรื่อย
สัมภเวสีผีปู่ย่า
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยไป ยืนหน้ากล้องดีกว่า คุณดูนะพ่อแม่ลูกเลยนะอันนี้ต้องปิดหน้านะหันข้างหลังไม่มีนะแต่ผมเจอจดหมายเห็นปะ จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่แค่
ไอ้เหี้ยรักพ่อซะแล้ว ป้ารักพ่อ
ไอ้เหี้ยนี่แฟนคลับพี่เบิร์ดนี่หว่า โอ้
เมวยูมิวมิวมิวไอ้แบงค์ ไม่ยง
เฮ้ยเรานักสืบคนดังอยู่แล้วเพื่อน
สิ่งเดียวมีเพียงเท่านั้น
นี่ ความจริงมีเรื่องหนึ่งเดียวเฮ้ยนี่อะไรวะเครื่องเล่นดนตรีไทยเหรอ
เออว่ะเฮ้ยจะคล้ายๆจระเข้อ่ะ
จากเค
เออ หอหอ
เฮ้ยเขาชอบเพื่อน
หอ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 
เขาถูกใจเพื่อน
หอตาไงยกวันตาน้องเอ้ยมีมาน้ำตาปิ่ม
มีใครอยู่เฮ้ย โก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 
แบงค์ก็โกงอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันอาจจะเป็นแค่ลมแต่ลมมันก็ต้องเปิดสองอันไม่เปิดอันเดียว
ไม่เป็นไรลมพัดเรื่องข้างเดียวไว้
เฮ้ยโก
โกอีกแล้ว แบงค์กูเปลี่ยนชื่อต่อไปเรียกกูปกิจ
มันเมื่อกี้กูว่าห้องนี้มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยสมรโกด
เฮ้ย โก
กูไม่ได้ชื่อโก
ไอ้ปกิจไอ้ปกิจมาดิเร็ว